สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ เขาพระวิหารครับบริเวณ ผาหมออีแดงครับพามาเบิง บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนเช้าผมมาหับตะวันเพิ่นขึ้นแล้วล่ะครับพระอาทิตย์เพิ่นขึ้นแล้ว นะครับก็พามาเบิงบรรยากาศเนี่ยความเป็น หน้าผาความเป็น ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารมื้อนี้ก็คนหลายครับ แต่ว่าตอนนี้พามาเบิงหม่องจุดชมวิวสวยๆนะครับ คนก็เยอะนะครับวันนี้ ท้องฟ้าสวยครับนี่บรรยากาศปลอดโปร่ง สวยงามสวยงาม นะครับ ฝากตอนพี่น้องครับนี่ก็คือนี่แหละ ผาหมออีแดงนะครับ ฝากตอนพี่น้องหลายคนยังไม่เคยมานะครับ นี่เลย โอ้เสียงลมพัดวื้อวื้อนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาปีใหม่บ่มีหมองใดไปก็มาเที่ยวหมองนี้ละผาหมออีแดงครับ จังหวัดศรีสะเกษสวัสดีครับ